พี่น้องเอ้ย ของแท้ครับ ดอกใหญ่ครับผม ครับผม พอสมควรพี่น้องเอ้ย ผมกะละมังอาญะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ มื้อน่ะ ยังไงมาครับพี่น้อง ท่วมเบิดเลยครับ หม่องที่เฮานั่งกันเนาะ บ่เห็นหิน บ่เห็นหยังเลยครับ ที่เฮานั่งตกปลาขี้กันตรงพุ้นเด้อพี่น้อง โอ้ย ระยะครับ บ่มีหม่องนั่งแล้วครับผม น้ำจนมาฮอดผมแล้วนี่ จนติดป่าพี่น้องครับผม คันได้เบิ่ง EP ที่ 2 ก็สิเห็นอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้มาตกปลาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะป่าครับผม ไปเบิ่งเห็ดเนาะ พี่น้องเพิ่นไปกันหลาย เพิ่นว่าเห็ดมันออกครับผม ก็เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งเนาะ ว่าสิมีบ่ ไปบ่ไกลดอกพี่น้อง บ่ฮู้จักป่าครับผม เลาะนำไกลๆ แหละแถวนี้แหละ สันเขาทางนี้ครับ บริเวณไกลๆ เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีนึงครับผม อยู่ตีนเขาเนาะ ขออนุญาตย่างผ่านน้ำไปก่อนครับ พี่น้อง ป่าเก็บเห็ดจังได๋ว่าซั่นครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิขึ้นฮอดบ่นี่ มาได้แป๊บเดียวครับผมพี่น้อง โอ้ มีต้นผักหวานนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นป่าผักหวานพร้อมครับ เดี๋ยวฮอดหน้าผักหวาน เดี๋ยวสิพามาเก็บผักหวานนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปหากันไปครับผม เพิ่งขึ้นมาได้นิดเดียวพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วครับ อ้าว พ้อแล้วครับผม ดอกหนึ่งครับ เพิ่งขึ้นมาเนาะ ใส่ โอ้ พุ้นได้อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดไข่เหลืองพี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้อง ไข่เหลืองนะครับ ไข่เหลือง เห็ดไข่เหลืองครับผมพี่น้อง ไข่เนาะ ไข่เหลืองครับผม นี่ครับ นะครับ ไหนเนาะ มานะครับ เปิดมาแล้ว เอา ติดตามกันต่อไปครับผม ครับผม มานี่ก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง ครับผม อู้ กำลังแทงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับ
อีกไข่หนึ่ง
นี่ อ้าว อีกไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่ง โอ้ หมกอยู่นี่
โอ้ย
นี่ครับผม เด้อ โอ้ย สองไข่ สามไข่อยู่พี้ครับ นี่ครับผม เอาแล้วครับผม เริ่มเห็นแล้วครับ ขึ้นมาได้แป๊บเดียวพี่น้องเลย นี่ครับ พี่น้อง เอาได้เป็นไข่ เป็นไข่เลยครับผม จุดเดียวนี่สามไข่ สี่ไข่พี่น้องครับผม ครับ ติดตามต่อไปครับ แม่บ้านมาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้เป็นไข่เหลืองเลย เห็ดไข่เหลืองครับผม เอ้า โงกเหลืองเนาะ นี่พี่น้อง อีกอันหนึ่งครับผม อ่ะ มาใส่เอาหมวก
ลงแถวถุงไว้ในกระเป๋า
ถือว่าเห็นเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาแป๊บเดียวครับผม ขึ้นมาแป๊บเดียวก็พ้อเลยครับผม เอา หากันต่อไปพี่น้องครับผม ยาวๆครับผม เพิ่งขึ้นกันมาเนาะ พี่น้อง หน่อไม้กำลังออกครับผม บ่ได้เอาเสียมมาครับ หน่อขาวเลยครับผมพี่ เอาอยู่บ่ เดี๋ยวจังเอา หน่อไม้ออกพี่น้อง บ่ได้เห็ดกับหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ขึ้นมาทีแรกเห็นพี่น้อง วันนี้ หลังจากนั้นบ่เห็นเลยครับวันนี้ ว่าสิ
ออกอยู่หม่องเดียวน่ะ
ว่าสิพากันเปลี่ยนแผนครับผม ไปเขาลูกพุ้นเนาะครับเนาะพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับ ว้าย
เบิ่งเบิ่ง บ่มีบ่
พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม กำลังเป็นไข่น้อยๆ น้อยๆ แตกมาเลยพี่น้องเด้อพี่ครับ นี่สิ ครับผม เนาะ เออ ครับ เป็นสายกันไปเลยครับผม พี่น้องเอ้ย หมู่บ้านมันมาเก็บไปรอบหนึ่งเลยครับเนี่ย แต่ว่าถ่ายคลิปแล้ว แต่หันผมหันไปตัดคลิป แต่ผมไปลบคลิปออกเว้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งครับผม เต็มคุครับผม ตัวนี้คือกัน
นี่ครับ ไข่เดียว ตัวนี้ก็ปกไว้คือเก่า
ก็ตัวนี้นะ ก็พี่น้อง
ไปเบิ่ง
ไข่ผม สามไข่พี่น้อง เนาะ คันหาใจเย็นๆ ก็พ้อเด้อพี่น้องเด้อ หาเห็ดนี่บ่ต้องใจฮ้อนนะครับ พี่น้อง ข้ามเขามาลูกนี่เป็นป่าหน่อไม้พี่น้องครับผม หน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องเด้อ กำลังโผล่ขึ้นมาสนั่นเลยพี่น้องครับผม นี่ฮูตุ่นพี่น้อง ขุยตุ่นเนาะ พี่น้องเคยเห็นกันบ่ครับ
ใช่
นี่เด้
ใช่เหรอ
แม่น ฮูตุ่นเก่าพุ้นครับ ย้ายลงไปพู้น ลงไปล่างพุ้นครับ ตุ่นเนาะ คันผู้เพิ่นเคยหาเพิ่นสิจักอยู่ดอก นี่ครับ นี่ อย่าเป็นจั่งใด คันแม่นบ่เฮาฟ้าวเฮ็ด เฮาก็ได้หน่อไม้อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ก็เดี๋ยวผมสิย่างไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ จนกว่ามันสิทะลุป่าโคกพู้นล่ะครับ พรานท็อป พรานท็อป มาบ่ทันฮอด
เห็นอยู่อ่ะ ครับ เห็นบ่
ไปอีก ไปอีก มันเป็นป่าอะไร นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวกลับมาผมพามาสับนะพี่น้องเนาะ คุณครับ เสียมก็บ่ได้เอามาดอก สงสัยสิเอามีดตัดเอาคุณครับ โอ้ สนั่นเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไร่คักหลายครับผม ไปครับ ติดตามกันต่อไปครับผม เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ จนฮอดป่าโคก เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กำลังดันขึ้นป่าโคกพี่น้อง ฮอดแล้วครับผม โอ้ย บ่ได้ขึ้นเขาโดนพี่น้อง ขึ้นมาพี่น้อง เฮ้ย ต้นผักหวานครับผม ต้นบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวฮอดหน้าผักหวาน เดี๋ยวผมพามาเก็บพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวดันขึ้นต่อไปพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายอยู่เด้อครับเด้อ เสียงเพิ่นอยู่ทางพุ้นครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ครับผม นี่ครับ พอแล้วครับพี่น้อง <laughs> ดันขึ้นมาครับผม ติดตามต่อไปครับผม แสดงว่ามีเห็ดแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม อุ้ย นี่ครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นหมู่เลยครับ โอ้โห เหลืองอุยหุยพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมลงไปก่อนครับ พูน พูน
ข้างล่างบ่
ร่องน้ำเห็นบ่ โอ้ย
โอ้ย เห็นบ่ เห็ดดิน
เห็นแล้ว อึ๊บ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเห็ดระโงกเด้อครับเด้อ โอ้ย พี่น้อง ครับ สองดอกเด้อ โอ้ย รอดมาได้ยังไงนี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ คักบ่บัดนี้ ครับ พี่น้อง
อุ้ย
เห็ดนางดินพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ของแท้เนาะ คักบ่
สี่ดอก สี่ทหารเสือ
คักบ่ครับพี่ ครับ สี่ดอกเอาแล้วครับ เริ่มเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หมาน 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 โอ้ ไข่เหลืองนะพี่น้อง
แต่ว่าระโงกเหลือง เขานี่ใหญ่กว่าเขาเข้าไปมาสอน
เออ นะ ดอกโงกเหลืองเห็นแล้ว เดี๋ยวก็ลูกงอกขาวเลยพี่น้องครับผม ตื่นขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
สู้ต่อ
แล้วก็นี่ครับ เห็ดนางดินอีกเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม ดอกสวยๆ
โอ้ย
เป็นไง มันจ่อไปเลยพี่น้องครับผม เอาหยิบเอา
อุ้ย เกิดดอกหนึ่ง
เออ เอาเริ่มเห็นแล้วครับผมพี่น้อง เอา ครับ ต่อไปนี้ ติดตามต่อไปครับผม ครับผม พี่น้อง
นี่บ่
แม่บ้านว่าเห็นแล้วครับ นี่ครับผม ไข่ระโงกนะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเป็นป่าเห็ดระโงก
แม่น เริ่มเห็นนะ อ่ะ หยิบขึ้นเลย เดี๋ยวผมก็เห็นอยู่พี้อีกเด้อพี่น้องเด้อ อีกไข่หนึ่งครับผม เริ่มเห็นแล้วพี่น้อง เริ่มเห็นแล้ว สภาพก็ โอ้ คันแม่นยามเห็ดเผาะออก คือสิคักพี่น้อง ผมเบิ่ง หมูเห็ดนี่กินได้บ่ นี่เห็ดอิหยังบ่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่เคยเห็นครับ กินบ่ได้
ไม่เคยเห็น บ้านเฮาบ่เคยเห็นไง
กินบ่ได้เห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับผมนี่
เอ้าทำไมอันนี้เขาบ่เอาเหรอ
นี่พี่น้อง โอ้โห อ่ะมาเอา แล้วก็ นี่อีกไข่หนึ่งครับแล้วก็อีกดอกหนึ่งครับผม แม่นบ่แม่นไข่
ไข่นิดเดียวเองเด้
มาเอากัน มาเอาไข่พี่ก็ได้ นี่ก็ไข่นี่ครับผมพี่น้อง กำลังปุขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ น่าสิหลายเติบอยู่พี่น้องผม
โอ้เห็ดอิหยังคุณ เป็นแดงๆอยู่
กินได้เห็ดกินได้ แล้วก็นี่เห็ดนางดินพี่น้อง นี่ครับผม สวยๆครับ นี่ล่ะ เริ่มเห็นเริ่มเห็นพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับผมพลอยครับเห็ดสีแดงๆพี่น้อง โอ้โหเห็ดเอียงเนาะ นี่ครับผม เห็ดน้ำหมากแม่เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาบ่บุ นี่ครับผมพี่น้อง
มันจะหมากแม่นบ่
โอ้ยแตกซ้ำพี่น้องเลย กระพี่ครับผม อีกดอกหนึ่งเนาะ ได้แม่บ้านเพิ่นเบิ่ง
พูดดอกหนึ่ง
กินได้อยู่มั้ง เก็บเลย แม่บ้านเพิ่นเก็บครับผม
มันกินได้เหรอคุณน่ะเพราะว่ามันกินบ่ได้ยัน
หลายเด้พี่ บ่ได้คันบ่แน่ใจก็บ่เอา
บ่เอาดอก
ไปตามต่อไปพี่น้องครับผม พี่น้อง แม่บ้านว่าเห็น เห็ดนางแด่นางเห็ดย่างนางหยังก็
ระวังหน่อย
เห็ดนางแหล่ นี่ครับผมพี่น้อง
เห็ดดินน่ะ
นี่พี่น้องเด้ออู้
พูด ดอกหนึ่งอยู่พุ่นบักใหญ่
ย้ายกันไปเลยพี่น้องเลย ครับ พี่น้องเลย ไปคนครับผม เห็ดนางแหล่ บ่เคยได้ยินเลย ขึ้นมาเริ่มขึ้นมาฮอด สันเขานี่เริ่มเห็นเห็ดได้พี่น้องเด้อ เริ่มมีแล้วครับผมหลังจากที่ดันกันขึ้นมาเนาะ เริ่มมีผลงานเริ่มหนาตาแล้วพี่น้องครับผม จักผ่านท็อปกับผ่านว่าไปหอดใส่ระบุ มาก็มาพลอยแล้วครับผม เห็ดละโงกพี่น้อง หรือว่าเห็ดไข่เหลืองเนาะ อีกสองดอกครับผมสองตูมครับผม สวยๆครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้พ้อเห็ดระโงกขาวอยู่เด้อ เห็ดระโงกใหญ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าเฮาสิพ้อบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ยังสู้อยู่ครับ ติดตามต่อไปครับผม ครับพี่น้อง มาพ้ออีกหมู่หนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องเนาะ นี่ครับ ย้ายขึ้นไป นี่
อยู่เทิง
พี่น้อง ไปพู้นครับผม ย้ายขึ้นไปพู้นครับ เอาให้แม่บ้านเพิ่นเก็บครับผม โอ้ ก็ยังพ้ออยู่ตลอดเลยพี่น้อง มีให้เห็นเป็นระยะระยะครับผม ย่างมาก็พ้อเรื่อยๆนะครับเนาะ พี่น้อง ฮอยพี่น้องเพิ่นก็หาเด้ แต่ว่าอันก็ยังมีให้เก็บอยู่ครับผม คือว่าผ่านเลยพี่น้องเลย อันที่แรกว่ามันสีฟ้าวเลยพี่น้อง <laughs> บ่ฟ้าวแล้วครับผม มีผลงานแล้วเด้อ นี่เริ่มหนา เริ่มหนาขึ้นเรื่อย หนาขึ้นเรื่อยพี่น้องเลย ครับผม ไปติดตามกันต่อไปครับผม นี่ยังไง เห็ดไข่ดอกนี่พี่น้อง ปึงเซิงเลยครับผม พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ครับผม นี่พี่น้องเอ้ย
มีแต่จีเต็ม
อี เอ้ย
นี่ให้ดอกหนึ่ง
ดอกเดียวนี่ปิ้งตำได้เลยพี่น้องเอ้ย หนาใหญ่ครับผม จีหลายเฮ้ย แม่บ้านเพิ่นเก็บยังวุ่นครับผม หน้าตาขึ้นเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ติดตามกันต่อไปครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาย่างค่ะ
บานเปิงเซิงพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับผม หนาปึ๊กเลยครับผม
เอามีด ขาสิหัก
ครับพี่น้อง พี่ครับ เอ้ย เอา นี่ครับ คักหลาย
มีแต่ดอกใหญ่
ครับ ดอกใหญ่ดอกหนาแฮงพี่น้องครับผม
มานี่
เห็ดไข่ ไปต่อไปพี่น้องครับผม พี่น้อง เอ้ย พี่น้อง มาหลียังไงบุครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย
สามดอก
สามดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ป่านี่เห็ดไข่เหลืองนี่ใหญ่แฮงเลยพี่น้องเด้อ ครับผม งามหลาย เอ้ย จวดพี่น้องเอ้ย ไป ตามต่อครับ โอ้ย อยู่พุ่นอีกไข่หนึ่ง พี่น้องเอ้ย เกือบแม่นบ่เห็น <laughs> เนี่ยมาพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ่ยหุ่ยครับ นี่ครับ โอ้ หมานๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เข้าท่าแล้ว เข้าท่าแล้ว ครับผม ตามกันต่อไปครับผม โอ้ คือตอนนี้ก็ตรงยอดเลยเด้อพี่น้องเนาะ ยอดเขาเลยครับ เดี๋ยวผมสิเลียดลงไปทางฝั่งพุ้นแล้วก็อ้อมลงครับผม ติดตามต่อไปครับ ห่างมาอีกหน่อยหนึ่งครับ อีกไข่หนึ่งครับผมพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่เลยครับ ไข่เหลืองเลยแต่หันหน่วยใหญ่ครับผม พี่น้องเอ้ย ครับผม ไปครับ บริเวณนี้ ดอกโงกไข่เหลืองเลยพี่น้องเด้อ
อ๋อ ใส่เห็ดดินตัวนั้น
เห็ดดินยังทันเอาอยู่ ขึ้นไปหมด ยายไปเอา ข้างล่างนี่ก็เห็ดดินพี่น้องเอ้ย ครับ เห็ดดิน เห็ดนางดินครับ นี่ครับผมพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับ พี่น้อง ในที่สุดก็พ้อแล้วครับผม โอ้ย เห็ดระโงกขาวครับผม ครับผม ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยครับ คือบ่มีหมู่มันหนอ ไข่มันไปใส่ นี่ อันนี้ดอกนี่ เห็ดดินบ่
มีไข่อยู่
อันนี้ นี่ นี่ครับผม เห็ดระโงกเนาะ ระโงกขาว เมื่อวานมีแต่ไข่แต่ไข่ ผมเสียดายครับ ถ่ายมาอย่างดีไปลบถิ่มอยู่ใน นี่พี่น้องเนี่ย ใหญ่เลยครับผม ผลงานของเรา ถือว่าผ่านได้พี่น้องเด้อ ต่อไปครับ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม มาส่วนพี่พ้อเห็ดระโงกขาวอีกแล้วเด้อพี่น้อง อยู่สั้นครับพี่น้องเอ้ย หน้าผาครับพี่ แม่บ้านเพิ่นมาปาดแล้ว เห็นเป็นดอกเดียวเลยพี่น้อง บ่ทันได้เห็นเป็นหมู่อยู่เนาะ ครับ ดอกใหญ่ๆ ครับผม หนาๆ ครับ คักหลาย กอยอก็เริ่มเสียวบ่อยู่แล้วพี่น้อง <laughs> มีแม่ มีแม่มาอีกแล้วครับผม ไปติดตามกันต่อไปครับผม เดี๋ยวก็สิอวยแล้วครับ เดี๋ยวอวยเมือเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากพอกินครับ เห็ดยังอยู่ ขาวๆนี่ เฮาก็ได้ลงมาแล้วครับผม พอสมควรพี่น้องเอ้ย เตรียมคู่เกลือนะครับผม ก็เดี๋ยวเฮาสิเลียบลงไปเด้อพี่น้องเด้อ เลียบลงไป ไปเอาหน่อไม้ไร่ไปต้มจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาหาหน่อไม้อีกจักคราวครับผม เดี๋ยวก็จั่งไปสรุปผลงานกันอยู่ข้างล่างนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเก็บฮอดป่าไม้ไร่ซะก่อนครับผม โอเคครับ ลงมาจากเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย สั่นหลายครับผม ไม้ไร่เด้อ งามๆครับผม เดี๋ยวหาต่อไปครับผม ก็ว่าได้ เขาจะโผล่มา นี่ครับ อ่อนๆเลยครับ ขาวๆเลยครับ ครับ โอเคครับ ต่อไปครับ
มีเสียม ตัวนั้นได้บ่
ตัวนั้นได้อยู่ครับ เดี๋ยว ขาวๆครับผม อะไรเนาะ ครับ เสียมบ่มี ได้เหง้ามันบ่บุ ได้แต่ปลายพี่น้อง เสียมบ่มีครับ
มันอยู่เลิก
อยู่เลิกหลาย เราไปนอนในดินเลยก็ว่าได้ พี่น้อง
ขนาดบ่เอาปานใด
พรานทอบครับผม นี่ครับ ได้มา ได้หน่อไม้ครับ เห็ดไข่กับหน่อใหญ่เด้อ วัดกำลังขึ้นไปเอาหน่อไม้อีกว่าซั่น นี่พี่น้อง เห็ดไข่ ดอกงามอยู่ครับ แต่อันนี้ เห็ดอิหยังก็พรานนี่ กินได้อยู่บ่ โอ้ เพิ่นได้เห็ดไข่ครับ หน่อไม้ครับผม
เห็ดไข่นี่
หน่อไม้นี่ก็หน่อไม้
ตำเห็ดระโงก
ได้ต้ม ได้ต้มพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้อง เฮาก็เลยลงมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดลางพอกันกับพรานทอบแล้วนะครับ ผลงานของเฮาเนาะ โดยรวมมื้อนี้ก็ นี่ครับผม คือเก่าพี่น้อง คือเก่ามื้อนี้
มื้อนี้เห็ดรวม
คือเก่าครับผม เห็ดรวมเนาะ แล้วก็นี่ครับผม หน่อไม้ไร่เฮา แต่ดอกก็งามครับ เดี๋ยวเอาไปต้มครับผม กับพรานท็อปเพิ่นเอาไว้นี่ ยำก็มี ปอกแล้วเนาะ ซุมนี่ ก็ประมาณนี้แหละครับผม
ยำปู
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับผม กับการหาเห็ดของเฮาในมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สำหรับ EP ต่อไปเฮาสิไปเฮ็ดหยังกัน ก็จั่งมาติดตามกันนะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม ผลงานเนาะ ผมมาเสียดายแต่เมื่อวานเนี่ย ผมถ่ายแล้วผมไปตัด ตัดแล้วบัดนี้ไปลบของเจ้าของถิ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดระโงกนี่ออกส่ำกำปั้นกำปั้นครับผม ก็หม่องเฮามาหานี่ก็เป็นหม่องที่เฮามาตกปลาเด้อ เอากล้องขึ้นเบิ่งเนี่ย ใช่ครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแม่สายคือเก่าครับผม ก็หม่องเฮามาตกปลานี่ละ หม่องเก่านี่แหละครับผม ก็เฮาขึ้นไปหาอยู่เขาทางหลังนี่พี่น้อง ไกลๆเนาะ ก็บ่กล้าไปไกลพี่น้อง เพราะว่าหาแต่ขึ้นเทื่อแรกเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวนะครับผม คันแม่นว่าฝนตกเที่ยวหน้ามีข่าวว่าเห็ดออกอีก ก็เดี๋ยวผมก็สิพามาเก็บอีกครับพี่น้องครับ แล้วก็นี่ละก็มาตกปลาอยู่เนี่ยคือเก่าครับผม ก็คันมีโอกาสก็ติดต่อเพิ่นไว้อยู่ครับ สิพาเข้าไปทางในนะพี่น้องเนาะ อาจสิมีหยังหลายๆอย่างให้เฮาเบิ่งครับผม ก็โอเคครับผม สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปบ้านๆเนาะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พรานท็อป สวัสดีเลยบ่เนี่ย <laughs> นี่ครับผม